บทที่ห้า แม่ชีก้อนทอง แม่ชีเทวดาหน้าตาเป็นอย่างไรเหมือนมนุษย์เดินดินอย่างเราๆไหม คำถามของสมภารช่างถูกใจโยมเสียนัก ไม่เหมือนจ้ะ เขางามกว่ามนุษย์อีก ใส่ชฎามีสร้อยสังวาล เครื่องทรงของเขา ล้วนประดับด้วยเพชรนิลจินดา ไม่เหมือนจ้ะเขางามกว่ามนุษย์อีก ใส่ชฎามีสร้อยสังวาลเครื่องทรงของเขา ล้วนประดับด้วยเพชรนิลจินดา ช่างงามเหลือล้น ก็เหมือนลิเกนะสินะ พระเจริญนึกไปถึงพระเอกลิเก จ้ะ จะว่าเหมือนลิเกก็ได้ แต่เทวดางามกว่าลิเกมากจ้ะ ผิวพรรณผ่องใส งามไม่มีทิฏฐิ แม่ชีตอบเพราะจำได้ติดตา แล้วเขาบอกหรือเปล่า ว่าทำไมถึงต้องให้แม่ชีย้ายมาอยู่วัดป่ามะม่วง บอกจ้ะ เทวดาบอกว่าสมภารวัดป่ามะม่วง ท่านเก่งทางสอนวิปัสสนากรรมฐาน ฉันจะได้มาเรียนกรรมฐานกับสมภาร แล้วก็จะได้เรียนสวดมนต์จากเทวดา เทวดาบอกว่าจะสอนฉันสวดมนต์ แม่ชีวัยแปดสิบเศษกราบเรียนตามที่เทวดาบอกในฝัน แต่ที่วัดนี้ยังไม่มีสำนักชี มีกุฏิพระอยู่สามสี่หลัง แล้วอาตมาจะให้อยู่ตรงไหนดีล่ะ กลัวผีหรือเปล่า ไม่กลัวจ้ะ งั้นไปอยู่บนศาลาก็แล้วกัน บนนั้นมีห้องเก็บของว่างอยู่ห้องหนึ่ง ถ้าอยู่ได้ก็เชิญตามสบาย แล้วนี่มากับใครล่ะ ฉันมาคนเดียวจ้ะ กะว่าจะมาขออนุญาตท่านก่อน แล้วพรุ่งนี้ จะให้หลานช่วยขนข้าวขนของมาส่ง ต้องขอบพระคุณท่านสมภารที่เมตตาฉัน พูดพลางก้มลงกราบสามครั้ง งั้นฉันขออนุญาตไปที่ศาลาเลย จะไปกวาดถูไว้ให้เรียบร้อย พรุ่งนี้จะได้มาแต่เช้า ทำไหวหรืออายุเท่าไรแล้วล่ะ แปดสิบเก้าจ้ะ โอ้โห รวมเก้าสิบแล้วสินะ แต่ยังดูแข็งแรงดี อาตมายังนึกว่าสักเจ็ดสิบกว่าๆที่แท้จะเก้าสิบแล้ว นั่นสิอีฉันก็คิดว่าแม่ชีคงจะอายุไม่เกินเจ็ดสิบ นางโถพูดขึ้น แก่กว่าอาตมาหกสิบปี โยมผู้หญิงใครอยากได้บุญก็ช่วยแม่ชีเขาทำความสะอาดห้องบนศาลา โยมผู้ชายจะไปปฏิบัติต่อก็ได้ ส่วนอาตมาขอตัวขึ้นไปเปลี่ยนจีวรใหม่ จีวรท่านสมภารถูกไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อไร ฉันเห็นแต่แรกแล้ว ว่าจะทักก็ไม่กล้า แม่ชีถามขึ้น ไม่ใช่ไฟไหม้หรอกจ้ะแม่ชี ท่านถูกฟ้าผ่าเมื่อสักชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง อยู่ๆฟ้าก็มืด พอผ่าท่านแล้วก็สว่างจ้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางแต้มบอกแม่ชี ยังตื่นเต้นไม่หายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถูกฟ้าผ่าแล้วยังนั่งคุยกับโยมได้อีกหรือ แม่ชีไม่อยากจะเชื่อ หากก็แปลกใจที่เห็นจีวรท่านไหม้ไปครึ่งผืน นั่นสิ ถ้าไม่เห็นกับตาอีฉันจะไม่เชื่อเด็ดขาด นางแช่มช่วยเป็นพยานให้ แม่ชีวัยแปดสิบเก้ายกมือประนมเหนือศีรษะ พูดว่า สาธุ เป็นบุญของอีฉันเหลือเกิน เทวดาส่งมาถูกวัดแล้ว ฉันแสวงหาครูบาอาจารย์มานาน เพิ่งมาพบเมื่ออายุจวนจะเก้าสิบ แต่ถึงท่านจะอ่อนกว่าตั้งหกสิบปี ฉันก็ยอมรับนับถือว่าเป็นครูอาจารย์ ขอให้ท่านเจริญเจริญเถอะ บารมีท่านสูงจริงๆ อาตมาก็เจริญอยู่แล้วละโยม เพราะว่าโยมพ่อตั้งชื่อให้ว่าเจริญ สมภารหนุ่มเย้าด้วยนึกถูกชะตา แม่ชีค้างที่วัดนี้เลยเหรอครับ อุบาสกถามขึ้น ไม่ค้างละจ้ะ หกโมงเย็นหลานเขาจะเอาเรือมารับ พรุ่งนี้ฉันจะขนของมาแต่เช้า แม่ชีตอบแล้วก็ลุกไปดูศาลา นางโถ นางแต้ม และนางแช่มพากันกราบสมภารสามครั้ง และลุกตามออกไป เพื่อจะช่วยทำความสะอาดห้องเก็บของที่ว่างอยู่ อุบาสกอุบาสิกาอื่นๆ พากันกลับไปยังศาลาเพื่อปฏิบัติต่อ จนถึงเวลาทำวัดเย็น เมื่อทำวัดเสร็จก็พากันกลับบ้าน เพราะที่วัดยังไม่มีกุฏิ ที่พักให้ คิดว่าในวันข้างหน้า หากมีเงินมีทองก็จะพากันมาช่วยสมภารสร้างกุฏิกรรมฐาน ชั้นเช้าแล้ว พระเจริญก็สำรวจรอบวัด เพื่อดูว่าจะสร้างสำนักชีขึ้นตรงบริเวณใด ท่านเดินไปเรื่อยๆ กระทั่งถึงกำแพงแก้ว แล้วก็เลยเข้าไปในโบสถ์ พื้นโบสถ์ทางด้านขวาของพระประธาน ท่านเห็นหลุมเล็กๆขนาดเท่างบน้ำตาลตะโนดหลุมหนึ่ง มีน้ำใสๆขังอยู่ จะว่าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาซึมมาถึงในที่นี้ ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะตั้งอยู่ห่างจากแม่น้ำร่วมยี่สิบวา และจะเป็นน้ำอะไรล่ะ ท่านรู้สึกพิศวง อีกประการหนึ่ง พื้นโบสถ์ก็เป็นปูนซีเมนต์ น้ำจะซึมขังอยู่ได้อย่างไร พลันท่านก็นึกถึงเทวดาที่สถิตอยู่บนต้นพิกุล แม่ชีก้อนทอง คงจะช่วยถามเทวดาว่า น้ำที่ท่านเห็นเนี้ยมาจากไหน แล้วท่านจะตรวจสอบอีกครั้งว่าตรงกันไหม คิดดังนั้นจึงเดินไปที่ศาลา แม่ชีก้อนทองกำลังเดินจงกรมอยู่อย่างขมักเขม้น เห็นสมภารเดินมาหาก็กำหนดนั่ง แล้วกราบท่านสามครั้ง เป็นยังไงบ้างแม่ชี ปฏิบัติไปถึงไหนแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยจ้ะหลวงพ่อ หลังจากทำพิธีขอกรรมฐานเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันแล้ว แม่ชีก็เรียกพระเจริญว่า หลวงพ่อได้สนิทใจ แม้อายุท่านจะน้อยกว่า แต่ความสามารถนั้น มากจนสุดจะพรรณนา ทำไมล่ะ หรือว่าที่นี่ไม่สงบ ที่นี่สงบจ้า แต่ฉันเห็นจะลำบากเสียแล้ว เทวดา รบกวนเหลือเกิน แม่ชีระบายความในใจออกมา รบกวนยังไง พระหนุ่มสงสัย เขามาชวนฉันสวดมนต์ทุกคืน มาเวลาเท่าไร สมภารหนุ่มซัก แม่ชีก้อนทองตอบว่า เที่ยงคืนกับหนึ่งนาที ที่ฉันรู้เพราะดูนาฬิกา สวดมนต์แบบไหน อิติปิโสหรือว่าคาถาพาหุง ท่านถามอีก ไม่ใช่ทั้งสองอย่างจ้ะ เขาสอนให้ฉันสวดมหาเมตตาครอบจักรวาล ตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่เนี่ย เขาก็สอนทุกคืน จนฉันจำได้หมด พอจำได้ฉันก็ไม่อยากสวดอีก แต่เขาก็มาชวนให้สวดทุกคืน แล้วเขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหม อาตมาอยากรู้ หรือว่าเขามาชวนสวดมนต์เท่านั้น เล่าจ้า ฉันกลัวหลวงพ่อจะหาว่าฉันบ้า ก็เลยไม่กล้าเล่าให้ฟัง ได้แต่คอยดูว่าจะเป็นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า ถ้าเป็นไปตามนั้น ฉันถึงจะบอกหลวงพ่อ แต่ก็มีหลายเรื่องที่เป็นจริง เพียงแต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เขาบอกอะไรบ้างล่ะ แล้วแม่ชีจดไว้หรือเปล่า ฉันไม่ได้จดหรอกจ้ะ ฉันไม่รู้หนังสือ แม่ชีกราบเรียน อ๋อ อาตมาลืมไป คนรุ่นเก่าๆมักไม่ได้เรียนหนังสือ ไหนเขาบอกว่าอะไรบ้าง เพื่ออาตมาจะได้ไปช่วยจดไว้ ไปจดไว้ให้ว่าจะเป็นจริงไหม เขาบอกหลายอย่างจ้ะ เช่น บอกว่าศาลาที่ฉันอยู่เนี่ย ต่อไปจะถูกรื้อ และสร้างเป็นศาลาหลังใหม่ ราคาแปดล้านบาท ส่วนตรงหลังโบสถ์ก็จะมีศาลาราคาสองล้าน สร้างก่อนหลังนี้ จะมีเศรษฐีมาช่วยสร้าง เศรษฐีที่ไหน ฉันก็ไม่ทราบ เขาบอกหลังนี้จะสร้างทีหลัง ทหารจะมาช่วยสร้าง แล้วก็บอกหรือเปล่า ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่ต้นพิกุล ทำไมถึงไม่อยู่บนสวรรค์ เทวดาก็ต้องอยู่บนสวรรค์ถึงจะถูก บอกจ้ะ เขาบอกว่าเดิมเขาอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่ไปทำผิดประเวณีกับนางฟ้า พระอินทร์จึงลงโทษ ให้มาอยู่ในเมืองมนุษย์ร้อยปี นี่เขาอยู่มาได้เก้าสิบเอ็ดปีแล้ว ครบรอบวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม เวลาเก้าโมงสี่สิบนาทีเขาจะไป แม่ชีเล่าตามที่เทวดาบอก ทำไม เขามาคุยกับแม่ชีเท่านั้น ไม่เห็นมาคุยกับอาตมาบ้างเลย แม่ชีช่วยถามเขาหน่อยสิ อาตมาเปรียบเหมือนเจ้าของบ้าน เขาน่าจะมาขออนุญาตต่ออาตมาก่อน เขาไม่กล้าจ้ะ เขาอาย ที่ถูกพระอินทร์ลงโทษ เขาบอกว่าถึงเขาจะเป็นเทวดา แต่ก็มีคุณธรรมน้อยกว่าหลวงพ่อ และไม่กล้ามาปรากฏให้เห็น แต่เขารู้นะ เวลาที่หลวงพ่อไปไหนมาไหนเขาจะบอกฉัน ปรากฏว่าหลวงพ่อไปจริงๆ อย่างเมื่อวันก่อน เขาบอกฉันตอนกลางคืนว่า พรุ่งนี้น่ะ หลวงพ่อจะไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่ที่ตลาดปากบาง วันรุ่งขึ้น ฉันไปที่กุฏิหลวงพ่อ เณรเฉลียวบอกว่า หลวงพ่อไปบ้านโยมพ่อโยมแม่ แล้วคืนนี้เขาจะมาอีกไหม มาจ้ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้เดือนเศษ เขามาทุกวัน ฉันถึงบอกหลวงพ่อว่า ฉันเห็นจะลำบากเสียแล้ว ถูกเทวดารบกวนจนรำคาญ เอาเถอะอย่าเพิ่งรำคาญ เขาอาจจะมาทดสอบอะไรบางอย่างก็ได้ อาตมาจะฝากโยมถามเทวดาหน่อยได้ไหม ได้จ้ะ หลวงพ่อจะฝากถามอะไรเทวดา ฝากถามว่า น้ำที่ขังอยู่ในโบสถ์น่ะมาจากไหน น้ำอะไรขังอยู่ในโบสถ์เหรอจ๊ะ เอาเถอะ อาตมาฝากถามอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วดูเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ ท่านบอกอีกว่า ช่วยถามอีกข้อนะ ถามว่านารีผลมีจริงไหม งั้นคืนนี้จะถามให้ แล้วพรุ่งนี้เช้าจะไปรายงานหลวงพ่อทราบจ้ะ แม่ชีรับปากรับคำหนักแน่น ตกกลางคืนพระเจริญตัดสินใจว่า จะไปแอบฟังที่ใต้ถุนศาลา อยากรู้ว่า เทวดาจะตอบปัญหาที่ท่านฝากแม่ชีถามอย่างไร ท่านออกจากกุฏิเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาตรง ใช้เวลาเดินไม่ถึงนาที ก็ไปหยุดยืนอยู่ใต้ถุนห้องแม่ชี นึกเสียวๆอยู่เหมือนกัน กลัวแม่ชีจะปัสสาวะลงมารดศีรษะท่าน เพราะบนศาลาไม่มีห้องส้วม เสียงดังกุกกักกุกกักข้างบน แล้วแสงเทียนก็สว่างลอดร่อง กระดานลงมา แม่ชีลุกขึ้นจุดเทียนนั่นเอง จากนั้น ก็มีเสียงสวดมนต์ เสียงหนึ่งเป็นแม่ชี อีกเสียงหนึ่งดังกังวานไพเราะ คงเป็นเทวดานั่นเอง บทสวดมหาเมตตาครอบจักรวาล ท่านไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน แต่ก็มีบางส่วนเหมือนกัน เมตตาพรหมวิหารภาวนา ท่านคิดว่าจะต้องไปหาบทสวดนี้ให้ได้ ว่าอยู่ในหนังสือสวดมนต์เล่มไหน แล้วนำมาตรวจสอบกับแม่ชี ว่าจะตรงกันหรือไม่ พระหนุ่มนั่งฟังอยู่ใต้ถุนศาลาเป็นชั่วโมง กระทั่งเทวดาและแม่ชีสวดมนต์เสร็จ บัดนี้ท่านเชื่อแล้วว่าแม่ชีก้อนทองไม่ได้พูดปด เสียงสวดมนต์หายไปแล้ว ได้ยินแม่ชีพูดว่า เทวดา วันนี้หลวงพ่อท่านฝากถามปัญหา ยังไม่ทันแม่ชีจะบอกว่าปัญหาอะไร เสียงเทวดาก็ตอบว่า ไปกราบเรียนท่าน ว่าน้ำที่ขังอยู่ในโบสถ์นั้นเป็นน้ำทิพย์ มีบ่ออยู่ที่วัด ไทงัง เมืองสัวเถา ประเทศจีน ถ้าท่านได้ไปเห็นบ่อน้ำทิพย์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ให้ท่านลองดื่มน้ำทิพย์ในโบสถ์ดู ว่ารสชาติเป็นอย่างไร แล้วก็จดจำไว้ พอไปเมืองจีน ก็ให้ลองไปดื่มที่นั่นอีกที ว่าจะได้รสชาติอย่างเดียวกันหรือไม่ ส่วนเรื่องนารีผลนั้น ท่านจะได้ไปเห็นในประเทศศรีลังกา ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ขอบใจจ้ะ แล้วฉันจะไปกราบเรียนท่าน ดีแล้ว แต่ถึงไม่ไปท่านก็ทราบ เพราะท่านได้ยิน พระเจริญ ใจไม่ดี กลัวเทวดาจะบอกแม่ชีว่า ท่านมาแอบฟัง เสียงแม่ชีถามขึ้นว่า ท่านหูทิพย์ใช่ไหม หลวงพ่อท่านคงจะได้คุณวิเศษ เพราะท่านเก่งเหลือเกินวันนี้ท่านมาคุยกับฉัน ฉันก็เล่าให้ท่านฟัง เรื่องที่มีเศรษฐีแล้วก็ทหารจะมาสร้างศาลาให้ สองหลัง ตามที่เทวดาบอกฉันไว้ ถึงเราไม่บอกท่านก็รู้ พระคุณเจ้าท่านสามารถรู้ได้ทุกอย่าง หากท่านอยากจะรู้ แม่ชีคอยดูไปก็แล้วกัน ว่าจะจริงอย่างที่เราพูดไหมที่เรากำลังพูดกับแม่ชีอยู่เนี่ย ท่านก็รู้ ท่านรู้ได้อย่างไร พระเจริญกลั้นใจฟัง กลัวเทวดาจะบอกแม่ชีว่า ท่านแอบฟังอยู่ ชรอยเทวดาคงกลัวว่าท่านจะเสียหน้า จึงตอบว่า ท่านรู้ก็แล้วกัน ถ้าไม่เชื่อพรุ่งนี้ลองถามท่านดูก็ได้ จ้ะ พรุ่งนี้ฉันจะเรียนถามท่าน แต่คืนนี้ขอถามเทวดาหน่อยเถอะว่า ทำไมต้องมาชวนฉันสวดมนต์ทุกคืน ฉันเบื่อแล้วนะ อย่าเพิ่งเบื่อสิ เราจะบอกให้นะ เทวดาน่ะมีสองประเภท คือเทวดาตรงกับเทวดาพาล เทวดาตรงคือเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เขาจะสวดมนต์กันทุกคืน เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกากับหนึ่งนาที แต่เทวดาพาลไม่สวด ที่เทวดาต้องสวดมนต์ในเวลานี้ ก็เพราะต้องเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า การสวดมนต์คือการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า บ้านไหนสวดมนต์ทุกวัน เทวดาตรงจะปกปักรักษา ถ้าบ้านไหนไม่สวดมนต์ เทวดาพาลจะไปอยู่ด้วย คนบ้านนั้นก็จะเป็นอันธพาล สร้างแต่ความชั่วไว้ในสังคม แม่ชีไปสอนลูกสอนหลานให้สวดมนต์นะ แล้วเทวดาตรงจะมาสวดด้วย แต่เขาไม่ปรากฏให้เห็น เพราะเทวดาไม่ชอบคุยกับมนุษย์ แล้วทำไมคุยกับฉัน ฉันก็ไม่ชอบคุยกับเทวดาเหมือนกัน หลวงพ่อท่านสอนฉันเดินจงกรม นั่งภาวนา ฉันอยากปฏิบัติมากกว่าอยากสวดมนต์ แม่ชีพูดตรงไปตรงมา เอาเถอะ อีกไม่ถึงสิบปี เราจะไปแล้ว ที่ต้องมาชวนสวดมนต์ทุกวันเพราะว่า เราไม่มีเพื่อนสวด แล้วก็เห็นว่าแม่ชีพอจะคุยกันได้ อย่างน้อยก็ให้ช่วยเป็นสื่อสารระหว่างเรากับพระคุณเจ้า อ๋อ พรุ่งนี้ช่วยเรียนท่านด้วย ว่าตอนบ่าย จะมีคนเขาเอาสร้อยทองคำหนักสี่บาทมาถวาย ให้ท่านรับไว้ด้วย เรื่องอะไรจะรับ พระจะเอาใส่สร้อยทองไปทำอะไร เทวดานี่ยุ่งจริง จะมาทำให้เราต้องอาบัติแล้วไหมล่ะ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงแอบเถียงในใจ ไม่รับไม่ได้ เพราะว่าอีกสามวัน จะมีสองพี่น้องมาขอ ท่านจะต้องให้เขาไป อย่าลืมสิ หลวงพ่อเดิมสอนไว้ไม่ใช่หรือว่า ผู้ใหญ่ให้อะไรต้องรับไว้ก่อน มันจะมีประโยชน์ต่อในวันข้างหน้า เทวดาพูดเหมือนรู้ความคิดของท่าน แม่ชีวัยแปดสิบเก้าออกงงงๆ ที่เทวดาพูดเองเออเองเสร็จ ตกลงฉันจะกราบเรียนท่านตามนี้ เชิญเทวดากลับไปยังวิมานต้นพิกุลเถอะ ฉันง่วงนอนจัง ขอหลับสักชั่วโมงและจะมาเดินจงกรม อย่าหาว่าฉันไล่เลยนะ แม่ชีพูดกับเทวดา พระเจริญแอบคิดในใจว่า แม่ชีรูปนี้เก่งจริงๆ กล้าไล่เทวดาเสียด้วย เราเห็นจะต้องกลับก่อนที่จะถูกไล่ คิดดังนั้นจึงเดินกลับกุฏิ ไม่สงสัยอีกต่อไปว่า เทวดามาคุยกับแม่ชีจริงๆ เห็นจะต้องบันทึกไว้เป็นหลักฐานอีกวาระหนึ่ง ที่วัดนี้มีอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยๆ รุ่งเช้าแม่ชีก้อนทองก็ได้มาเล่าให้พระเจริญฟัง ถึงเรื่องที่เทวดาสั่งมา พระหนุ่มรับฟังด้วยอาการสงบ ไม่ซักถามแต่ประการใด เพราะท่านได้ยินมาด้วยตัวท่านเอง แม่ชีกลับไปที่ศาลาแล้ว ท่านจึงเดินไปที่โบสถ์ ถือช้อนไปคันหนึ่ง ครั้นถึงจึงใช้ช้อนตักน้ำที่ขังอยู่ในหลุมเล็กๆนั้นมาดื่ม ได้สัมผัสกับกลิ่นหอมและรสหวานอย่างที่ไม่เคยได้ประสบมาก่อน เราจะจำไว้ รสอย่างนี้ กลิ่นอย่างนี้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เราจะได้ไปพบที่เมืองจีน หากไม่จริงแล้วก็ จะตามไปต่อว่าเทวดาที่ชั้นดาวดึงส์น่นเชียว ท่านนึกในใจ ตอนบ่ายขณะที่สมภารวัดป่ามะม่วงกำลังคุยกับมัคคนายก และกรรมการวัด เรื่องงานกฐินปีนี้ ชายหญิงคู่หนึ่งอายุราวห้าสิบเศษ ก็เดินเข้ามาในกุฏิ กราบท่านแล้ว ฝ่ายหญิงจึงพูดขึ้นว่า ท่านสมภาร แม่ฉันให้เอาสายสร้อยเส้นนี้มาถวาย นางพูดพร้อมกับส่งห่อผ้าสีตุนๆที่ใส่มาในพานเงินซึ่งเก่าจนดำ สิ่งที่ผ้าห่อหุ้มอยู่เป็นสายสร้อยคอทองคำหนักสี่บาท อาตมารับไม่ได้หรอกโยม พระใส่สายสร้อยไม่ได้ เอาไปให้คนอื่นเถอะ ท่านปฏิเสธ รับเถอะจ้ะ แม่ฉันกำชับมาว่า ต้องเอามาถวายสมภารวัดป่ามะม่วง ห้ามถวายวัดอื่น ท่านช่วยรับไว้ด้วยเถอะ นึกว่าเมตตาแม่ฉันด้วย นางอ้อนวอน แล้วทำไมแม่โยมไม่เอามาถวายเองล่ะ อาตมาจะได้ถามว่าทำไมจะต้องมาเจาะจงถวายอาตมา แกมาไม่ได้หรอกครับท่าน เพราะแกตายไปสิบปีแล้ว บุรุษที่มาด้วยเป็นคนตอบ อ้าว ตายแล้วยังจะสั่งลูกได้อีกหรือ หรือว่าแกสั่งไว้ตอนก่อนตาย คือแกมาเข้าฝันฉันจ้ะ แกบอกว่าสายสร้อยเส้นนี้เป็นสมบัติเก่าแก่ของแก ถ้าฉันเก็บไว้ ก็จะมีแต่จนลงจนลง แต่ถ้าฉันถวายสมภารวัดป่ามะม่วง ฉันจะร่ำรวย แล้วแม่ก็จะขึ้นจากนรกด้วย แม่ว่าแม่อยู่ในนรกจ้ะ พูดแล้วก็อดร้องไห้ไม่ได้ นึกสมเพชเวทนาตัวเองนัก ยากจนแล้ว มิหนำซ้ำมารดายังตายไปตกนรกเสียอีก จะยากอะไรล่ะโยม อยากรวยก็เอาสร้อยเส้นนี้ไปขายสิ จะไม่ให้อาตมาทำไม พระเจริญแนะนำ ไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันไม่ใช่คนที่ขายสมบัติพ่อแม่กิน หรือถ้าฉันรวย ก็คงไม่มีความสุข เมื่อรู้ว่าแม่ฉันอยู่ในนรก สตรีวัยห้าสิบเศษพูดทั้งน้ำตา ท่านช่วยรับไว้หน่อยเถอะครับ นึกว่าสงสารเมียกับแม่ยายผม บุรุษที่มาด้วยช่วยอ้อนวอน ทั้งที่เสียดายสายสร้อย เอาเถอะ อาตมาจะรับฝากไว้ก็แล้วกัน จะเอาคืนเมื่อไรก็มาเอาได้ทุกเมื่อ ตกลงนะ ญาติโยมช่วยเป็นพยานด้วย ท่านบอกมัคคนายกและกรรมการวัด